สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ โอ้ ป๋าแสน ป๋าแสน อยู่กับทีมงานกลางบุญกรุ๊ปครับนี่ โอ้ ใส่เยอะแท้ ใส่หลายแท้ โอ้ ใส่หลายแท้ โอ้ โอ้ เต็มกล่องเลย โอ้ นี่รถ J9 หรือเปล่านี่ J9 โอ้ มีธงชาติไทยด้วยนะ J9 ดัมซิ่งครับ อยู่กับทีมงานกลางบุญกรุ๊ปครับ นี่ครับ ซิ่งรถบรรทุก รอเข้าคิวพี่น้อง งานเหมา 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 งานคิว โอ้ ใส่กี่ตักเนี่ยพี่น้อง นับเลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับนี่ โอ้ ใส่เยอะแท้ สายแบก สายแบกพี่น้อง ไม่แบกก็ไม่เหลือครับ งานอย่างนี้พี่น้องนี่ มาดูดิ ออกตัวรอดไหมนี่ โอ้ ยังไม่พออีกบ่ โอ้ ใส่เยอะจัดครับ โอ้ <laughs> โอ้ ใส่เยอะแท้ โอ้ ออกตัวนิ่มๆ เลย ดูพี่น้องดูดิ โอ้ ใส่เต็มกล่องครับนี่ GXZ 360 โอ้ คันนี้หล่อมากนะ วิ่งไปเทไกลเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอ้ จัดเต็มอุ้มครับ อยู่กับเจ้าโกเบโก้ SK 200 SM ครับนี่ ทีมงานกลางบุญกรุ๊ปครับ รับหน้าที่ตักดินใส่รถบรรทุกครับ จัดเต็มอุ้มครับนี่ โอ้ ใครขับเนาะนี่ ใส่อีก ใส่อีก <laughs> ใส่อีก ใส่อีก โอ้ โอ้ ยังไม่พออีกพี่น้อง โอ้ ใส่เยอะจัดนะ โอ้ พอยังนี่ พอยังนี่ ยังไม่พอบ่ โอ้ โอ้ สายแบก สายแบกครับ ใส่อีก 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 โอ้ กดหน่อย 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 เออ โอ้ ฮึบ โอ้ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด ใส่เยอะเกิน ใส่เยอะเกิน โอ้